กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากครับภายหลังจากที่อินฟลูชื่อดังอย่างดนัยครับออกมาโพสต์คลิปว่าเขากำลังถูกแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจำนวน1 ล้านบาท
แม่ตั๊กป๋าเบียร์ฟ้องดนัยค่ะเรียกค่าเสียหายตั้ง1 ล้านบาทเหตุเกิดเนี่ยนานมากเลยนะคะเพิ่งมาฟ้องเมื่อวันที่9 กันยาเดือนนี้เองนะคะเหตุเกิดจากการที่ดนัยอ่านข่าวและเอาคลิปเนี่ยมาแปะในช่องดนัยนะคะโดยคลิปต้นเรื่องก็เนี่ยมันเป็นข่าวกันทั่วประเทศอะช่องอื่นเขาก็เอาไปลงนะคลิปนี้อะคุณผู้ชม
ดูลำบากมากขอบคุณที่เอ็นดูและก็สงสารนะคะขอบคุณที่เห็นว่าเราลำบากค่ะ
เพราะที่ผมลำบากกว่านี้มาเยอะแล้วครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ชีวิตทุกคนนะไม่มีความยากง่ายเกินกว่าใครจากใครนะครับไม่มี
ก็อย่าแบบคือเราไม่ต้อง
อย่ามาเหยียบ
ไม่ต้องไปเหยียดว่าใครเขาจะมาจากไหนมาอะไรจริงๆนะคุณทำสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันของคุณให้ดีที่สุดคุณไม่ต้องมาเวทนามาสมเพศเวทนาอะไรพวกเราหรอกพวกเรามีความสุขในการขายของ
แล้วที่ผมจะขายสบู่19 บาทไม่ได้เหรอครับ
มันน่าเวทนา
ตรงไหน
ไม่ต้องไปสมเพศเวทนาเขาหรอกค่ะ ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปเนาะไม่ให้ขายของให้จะให้ทำอะไรถามว่าดนัยชอบไหมชอบไหมสองคนนี้ก็ไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะเนาะ อะไรผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ ไม่ต้องสงสารไม่ต้องไปเวทนาเขาหรอกค่ะเขารวยจะตายชีวิตเขาดีจะตาย ไม่ให้เขาขายของแล้วให้จะให้เขาไปทำอะไรล่ะคะ ฟ้องเนี่ยฟ้องเป็นสารทรัพย์สินทางปัญญาคือเอาคลิปมาใช้โดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมแล้วก็มีคำพูดจาเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่น คือคลิปเนี้ยดนัยเข้าข้างแม่ตาแม่ตาว่ะแม่เบียร์ป่าตัก แม่ตักป่าโอ้ย แม่ตักป๋าเบียร์มากเลยนะคะคลิปเนี้ยก็เห็นว่าในคลิปอ่ะ มีคนมาบอกว่าสมเพศเวทนาแล้วในคลิปแม่ตั๊กก็เป็นคนพูดเองว่าไม่ต้องมาสมเพศเวทนาเราหรอกเราก็ทำมาหากินให้เราได้ขายของเถอะดนัยก็ยังพูดอยู่เลยว่างั้นก็ไม่ต้องไปสมเพศเวทนาเขาหรอกเขาได้ขายของก็ถ้าจะไม่ให้เขาขายของจะให้เขาไปทำอะไร อะไรผิดก็ว่าไปตามผิด ดนัยเนี่ยลงคลิปให้คนแยกแยะด้วยซ้ำดนัยอยู่คลิปนั้นดนัยอยู่ข้างแม่ตั๊กป๋าเบียร์ด้วยซ้ำดนัยว่าดนัยไม่ได้ดูหมิ่นอะไรเหยียดหยามอะไรเลยนะคะ ดนัยกำลังพูดให้คนแยกแยะด้วยซ้ำว่าคนเราอ่ะมันต้อง ทำมาหากินกันต่อดนัยพูดไม่ถูกเหรอว่าถ้าไม่ให้ขายของจะไปให้ทำอะไรดนัยก็พูดอยู่แล้วจะมาฟ้องดนัยทำไม แล้วมันก็คลิปเนี้ยก็มีสำนักข่าวอื่นน่ะเอาไปใช้กันทั่วประเทศเลยไม่เป็นร้อยสำนักข่าวเลยเหรอแม่ตั๊กป๋าเบียร์ฟ้องดนัยคนเดียวหรือเปล่าหรือฟ้องทุกคนเลย หรือแม่ตั๊กป๋าเบียร์ฟ้องดนัยเพราะเห็นว่าดนัยเป็นเพื่อนสตางค์ หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นดนัยเสียใจมากเลยนะคะแล้วเรียกร้องค่าเสียหายมาตั้ง1 ล้านบาทอ่ะ ในคลิปอะดนัยโคตรจะเข้าข้างเลยโคตรจะเข้าใจเลยเวลาขายของอ่ะ
ซึ่งภายหลังดนัยออกมาโพสต์คลิปครับก็กลายเป็นประเด็นหลายคนเนี่ยออกมาแสดงความเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องกลัวครับศาลยกฟ้องแน่นอนแล้วอย่าลืมฟ้องกลับด้วยนะครับอีกคอมเมนต์บอกว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ดนัยฟ้องคืนได้ไหมเพราะดนัยไม่ได้เหยียดเขาอีกคอมเมนต์บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ฟ้องจะผิดไม่ผิดก็ขึ้นอยู่กับศาลถ้าศาลตัดสินเราไม่ผิดก็ฟ้องกลับเลยไม่ต้องกลัวดูจากคลิปก็ไม่เห็นมีอะไรและอีกคอมเมนต์บอกว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์หาเรื่องละน่าจะไม่ได้ฟังคลิปนอกเหนือจากดนัยที่จะโดนฟ้องครับก็มีอีกคนหนึ่งนะครับที่ก็โดนด้วยเช่นกันสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างเคนโดล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยบอกว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์ร่อนหมายฟ้องปิดปากผมและอินฟูหลายคนผมขอตรวจสอบคืนแบบสุดซอยในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ปกป้องประเทศชาติช่วยแชร์ให้เป็นข่าวมีหลายข้อมูลที่สังคมควรได้รับรู้เมื่อคุณฟ้องผมผมก็จะทำหน้าที่ของผมแบบสุดซอยขอให้แม่ตั๊กป๋าเบียร์ออกมาแถลงชี้แจงทรัพย์สินที่หายไปหรือเก็บไว้ไหนทั้งนาฬิกาทองกระเป๋าแบรนด์เนมเงินสดที่วางกองใหญ่จะหายแบบไร้ร่องรอยหรือผมขอตรวจสอบคดีนี้ใหม่ร้องเรียนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจะแถลงข่าวให้ประชาชนได้รับทราบเพราะเป็นคดีดังที่ยังคงได้รับความสนใจ
กำลังไลฟ์ขายของกันใช่ไหม ผมก็ดูเขาไลฟ์ขายของหลายรอบทำผิดกฎหมายนะฮะมีคนอัดไว้หมดแล้ว ผมจะฟ้องนะฮะไปที่ปปชนะครับเรื่องของการฟ้องปิดปากเรื่องของพฤติการ2ก็คือผมจะเรียกร้องไปที่สรรพากรให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินเพราะว่าทรัพย์สินของเขาหายไปหลายล้านหาไม่เจอและทรัพย์สินพวกนี้ไปไหนเคยยื่นต่อสรรพากรหรือไม่ในการ ทำงานทำมาค้าขายของตัวเองเนี่ยนะฮะเคยยื่นสรรพากรหรือเปล่าและการกลับมาขายของอีกครั้งหนึ่งเอาต้นทุนมาจากไหน เอาต้นทุนมาจากไหนตอนนี้คุณกำลังเป็นผู้ต้องหาและคุณโดนยึดทรัพย์ด้วยนะฮะคุณเอาต้นทุนในการทำธุรกิจมาจากไหนคุณต้องดีแคลร์ให้หมดนะฮะไม่ใช่คุณมานั่งขายของเปล่าๆไปต้นทุนมาจากไหนใครเป็นเงินทุนให้แหล่งทุนมาจากไหนและมันเกี่ยวข้องกับคดีเดิมหรือไม่ถ้าเกี่ยวข้องกับคดีเดิมนะฮะคุณมีสิทธิ์โดนยึดทรัพย์เพิ่มนะครับทั้งหมดทั้งมวลผมขอตรวจสอบใหม่หมดนะครับขอ reset คดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์เริ่มใหม่หมดครับ เริ่มใหม่หมดนะครับคดีที่เข้าสู่ศาลไปแล้วก็เข้าไปต้นตุลาคมมีการขึ้นศาลกันก็เข้าไปเข้าสู่กระบวนการไปส่วนกรณีอื่นๆทรัพย์สินหายไปการฟอกเงินหรือว่าการยึดทรัพย์เพิ่มผมจะขออนุญาตตรวจสอบแบบสุดซอยและจะแจ้งปปงเพิ่มและจะแจ้งปปชเพิ่มแจ้งสรรพากรเพิ่มและแจ้งทุกหน่วยงานด้วยผมจะแจ้งสคบผมจะแจ้งอย.ทั้งหมดทั้งมวลที่แม่ตั๊กป๋าเบียร์เกี่ยวข้องผมจะให้หน่วยงานเหล่านี้ตรวจสอบให้ถึงที่สุด ไม่ตรวจสอบไม่ได้ครับ ไม่ตรวจสอบไม่ได้นะฮะ ไม่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ได้นะครับ ผมจะแถลงข่าว คิดว่าน่าจะไปที่ปปช. เอาเรื่องของคดีฟ้องปิดปากนำแล้วก็เอาเรื่องอื่นนะฮะขยายผลไปด้วยทั้งเส้นทางทางการเงินของแม่ตั๊กป๋าเบียร์เงินที่หายไปและอื่นๆอีกมากมายผมจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานแรกก็คือปปช.เรื่องเกี่ยวกับการทุจริตใช้กฎหมายในการฟ้องปิดปากหนึ่งหน่วยงานแล้วสองคือปปง.ผมจะไปแจ้งปปง.เพิ่มด้วยนะครับว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์กลับมาทำธุรกิจอีกและธุรกิจนี้มันเกี่ยวข้องกับเงินต้นทุนที่มาจาก การหลอกลวงประชาชนหรือไม่จากกรณีที่เป็นข่าวเพราะการที่จะเริ่มธุรกิจใหม่เอาเงินลงทุนมาจากไหนปปง.ต้องยึดทรัพย์เพิ่มหรือไม่ อันนี้ผมจะไปจี้แล้วก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกับปปง.เพิ่มอีกว่าให้มาตรวจสอบยึดทรัพย์เพิ่มและดูเส้นทางทางการเงินเพิ่มเติมอีก นะฮะ